วิธีกินผลไม้ให้น้ำตาลลดรักษาเบาหวานได้ สูตรลับเฉพาะของหมอแบงค์ครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ หลายๆคนเนี่ยคงเคยเจอความรู้หรือว่าคนพูดข้างนอกครับว่ายังไงเนี่ยกินข้าว กินผลไม้ กินพืชมีหัว กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจาะน้ำตาลปลายนิ้วทันทีหรือว่าหลังอาหารเนี่ย1ชั่วโมง น้ำตาลต้องขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้หมอแบงค์จะมาให้ดูครับว่าความจริงเป็นอย่างไรครับ แล้วเราจะสามารถรักษาเบาหวานรักษาโรคอ้วนโดยการกินผลไม้แบบมีความสุขได้อย่างไรนะครับ มาดูนักเรียนของหมอแบงค์ท่านนี้ครับ กินทุเรียนไป 37 เม็ดครับ ปรากฏว่าน้ำหนักลด เนี่ยครับ 1.3 กิโลภายใน 4 วัน เห็นไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน พืชมีหัวที่เขาบอกว่าอย่ากินนะ กินแล้วน้ำตาลมันขึ้นสูง น้ำตาลขึ้นแล้วเนี่ยจะไปเก็บสะสมเป็นไขมันทำให้อ้วนเป็นเบาหวาน นักเรียนหมอแบงค์ครับ ฉีกทุกตำรานะครับ กินพืชมีหัวกินผลไม้หวานๆที่เขาบอกว่าทำให้อ้วนครับ มากขึ้น แต่ปรากฏว่าครบ 35 วันเนี่ยลดไป 4.3 กิโลครับ แม้แต่คนไข้เบาหวานนะครับ น้ำตาลสะสมเดิมทีเนี่ย 11.5 แต่พอมาทำสูตรนี้ครับ สูตรธรรมชาติ เฮ้ยทำไมน้ำตาลเหลือ 6.3 แถมลดยาความดันได้อีก 1 ตัวเบาหวานไม่เป็นแล้วค่ะ เป็นไงครับทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับความรู้ยุคปัจจุบัน วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ คุณพยาบาลเช่นเดียวกันครับ คือเราเรียนมาสายสุขภาพเหมือนกันเนี่ย เราได้รับความรู้มาเหมือนกันเนาะว่ากินข้าว กินผลไม้ กินแล้วโอ้โหกระตุ้นเบาหวานทำให้น้ำตาลขึ้น แต่ปรากฏว่า คุณพยาบาลท่านนี้ครับ มีที่เจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับ แล้วก็มาพิสูจน์ความลับของธรรมชาตินี้ครับ บอกว่าหลังจากกินผลไม้แบบตะบี้ตะบันนะ กินผลไม้ทุกชนิดแบบอิ่มจุกๆ เช้านี้เจาะน้ำตาลปลายนิ้วปรากฏว่าได้ 73 เท่านั้น ผลไม้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยเข้าใจมาจากแต่ก่อน เห็นไหมครับ อีกนักเรียนท่านนี้ครับ เป็นนักเรียนท่านล่าสุดนะครับ หมอขออนุญาตเขาแล้วนะครับ ก็ เพิ่งมาเรียนรู้ศาสตร์อาหารต้นทางเนี่ยเมื่อวันที่ 4 มกราคมต้นปี 67 นี่นะครับ น้ำหนัก 77 กิโลนะครับ พอผ่านไปประมาณสัก 2 เดือนนิดๆครับ น้ำหนักลดไปมากถึง 9 กิโลครับ แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับ นักเรียนท่านนี้เนี่ยเขาฉีดอินซูลินครับ เขาเป็นเบาหวานชนิดที่2นะครับ จนถึงรุนแรงขนาดที่ต้องฉีดอินซูลินแล้ว เช้าเนี่ยเขาฉีด 20 unit ครับ ปักพุงครับ 20 U ตอนเย็นครับก็ต้องปักอีก 20 unit ครับ เนี่ยถึงจะคุมน้ำตาลได้ อันนั้นวันที่ 31 มกราคมนะครับ พอผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ เกิดอะไรขึ้น คุณเห็นไหม อินซูลินลดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ แถมน้ำตาลคุมได้ดีกว่าตอนที่ยังไม่ปรับอาหารนี่ครับ พอผ่านไป 2 อาทิตย์เกิดอะไรขึ้นครับ จากฉีด 10U เช้า 10U เย็น เหลือ 4U เช้า 4U เย็น แถมคุมน้ำตาลได้ด้วยครับ พอครบ 20 วันครับ อินซูลินเอาออกหมดแล้วครับ 40 ยูนิต นี่นะครับ น้ำหนักลดไปเหลือ 71 เท่านั้น ลดอินซูลิน 40 ยูนิตได้ภายใน 20 วัน นี่คือศาสตร์ใหม่จริงๆนะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ 8 ปีก่อนนั้นเนี่ย หมอแบงค์รักษาเบาหวานไม่ใช่รักษาแบบนี้เลยครับ หมอแบงค์จะสอนคนไข้ว่า อย่าไปกินข้าว อย่าไปกินผลไม้เยอะนะ มันทำให้น้ำตาลสูงเป็นเบาหวาน แล้วก็ให้คนไข้ครับไปคำนวณโปรตีน อัดโปรตีนเน้นๆครับ กินอกไก่ไข่ต้มนะครับ อันนั้นคือเมื่อประมาณ 8 ปีก่อน แต่ว่าพอมาวันนี้ครับ ความรู้มันอัปเดตไปมากๆแล้วนะครับ หมอแบงค์สามารถทำให้คนเนี่ยกินข้าวกล้องได้อย่างมีความสุข กินผลไม้หวานๆได้อย่างมีความสุข เรามาดูกัน ทำไมนักเรียนของหมอแบงค์ครับ ถึงสามารถกินข้าว กินผลไม้ กินพืชมีหัว แล้วลดน้ำตาลได้ เบาหวานดีขึ้น คีย์ข้อแรกนะครับ ให้ทุกคนจดตามนะครับ ตั้งคำถามแบบนี้พร้อมๆกันกับหมอ เวลาที่เรากินผลไม้เนี่ย กินแล้วน้ำตาลขึ้น ภาวะเนี้ยที่น้ำตาลขึ้น คือภาวะปกติ หรือภาวะผิดปกติครับ ช่วยกันคิดนะ เวลาเรากินข้าวเข้ามาเนี่ย กินฟักทอง กินแครอทเข้ามา เกิดกระบวนการย่อยใช่ไหม ร่างกายก็ดูดซึมเอาน้ำตาลกลูโคสเข้าไปในเลือดเรา น้ำตาลขึ้นเนี่ยในเลือด ผิดปกติหรือปกติครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นภาวะปกตินะ ที่เรากินข้าว กินผลไม้แล้วน้ำตาลขึ้น แต่หลังจากนั้นครับ น้ำตาลที่เข้าไปในสู่หลอดเลือดเราครับ ขึ้นจริงครับ แต่เซลล์ของคุณน่ะ ก็จะกินน้ำตาลนี้อย่างมีความสุขครับ พอเซลล์เขาบริโภคน้ำตาลไปแล้วเนี่ย น้ำตาลที่อยู่ในเลือด ต้องลงจริงไหมฮะ นี่คือภาวะปกติ กินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลขึ้น พอเซลล์เราบริโภคน้ำตาล น้ำตาลในเลือดก็ลงกลับมาปกติ นี่คือภาวะปกติครับ ไม่ใช่ภาวะผิดปกติเลย ที่คุณเห็นคลิปตาม TikTok นะ ที่มีความรู้แค่ 30 วิ 1 นาทีเนี่ย ทำให้คุณเข้าใจผิด อย่างเช่นนะ เจาะน้ำตาลตอนเนี้ย แล้วน้ำตาล 80 สมมุตินะ หลังจากกินทุเรียนเข้าไปเนี่ย ปุ๊บ อีก 1 ชั่วโมง เจาะใหม่ น้ำตาลขึ้นเป็น 180 แล้วคุณก็จะเข้าใจว่า โอ้โห แย่จังเลย ทุเรียนทำให้น้ำตาลขึ้น เห็นไหม อย่ากินทุเรียนเยอะ อย่างเงี้ย คุณเข้าใจผิดนะ น้ำตาลขึ้นไป 185 จริงครับ หลังจากนั้นเซลล์คุณก็บริโภคน้ำตาลที่ย่อยจากทุเรียน น้ำตาลก็จะลงกลับมาปกติ นี่คือภาวะปกติครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าน้ำตาลขึ้นแล้วผิดปกติ คราวนี้ ภาวะผิดปกติเกิดขึ้น ตอนไหนครับ ภาวะผิดปกติเกิดขึ้นตอนที่น้ำตาลขึ้น แล้วน้ำตาลค้างในเลือดไม่ลงต่างหากครับ นี่คือภาวะผิดปกติ เอาใหม่นะ ฟังดีๆนะ ภาวะผิดปกติคือน้ำตาลขึ้นแล้วค้างในเลือด เซลล์คุณไม่ยอมบริโภคน้ำตาล น้ำตาลเลยค้างในเลือดครับ ไม่ใช่ตอนที่กินปุ๊บน้ำตาลขึ้น เห็นไหม นี่ คุณรู้ได้ยังไงครับว่าช่วงนั้นคือภาวะผิดปกติ แพทย์วินิจฉัยเบาหวาน โดยการให้เจาะเลือดตอนไหนครับ ตอนนี้เลยหรือว่าต้องอดอาหารก่อนแล้วไปเจาะเลือด ตอนเช้าที่โรงพยาบาล ไปเจาะที่โรงพยาบาลหลังอดอาหารจริงปะทำไมต้องทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าเราจะได้ดูระดับน้ำตาลที่ค้างในเลือดไงครับ ไม่มีแพทย์คนไหนครับที่วินิจฉัยเบาหวานโดยการให้คนไข้กินปุ๊บแล้วเจาะน้ำตาลปั๊บแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยน้ำตาลคุณขึ้นเป็นเบาหวาน ไม่มีสักคนเดียวครับถ้าวันนี้นะครับมีใครให้คุณกินข้าว3ช้อนปั๊บ แล้วเจาะน้ำตาลแล้วบอกว่าเนี่ยน้ำตาลขึ้นเพราะข้าวคุณเป็นเบาหวาน คนนั้นไม่ใช่แพทย์นะครับแพทย์จะวินิจฉัยเบาหวานก็ต่อเมื่อให้คนไข้อดอาหารแล้วไปเจาะเลือดตอนเช้าครับสาเหตุก็คือดูน้ำตาลที่ค้างในเลือดครับ ไม่ใช่น้ำตาลที่ขึ้นหลังกินอาหาร ฟังหมอดีๆนะเพราะฉะนั้นครับเกณฑ์การวินิจฉัยเบาหวานเนี่ยก็คือ หลังจากอดอาหารไปเจาะแล้วเนี่ยน้ำตาลมากกว่า126นะครับไปครั้งเนี่ยเกิน126นะครับนี่คือค้างในเลือดจริงพอไปอีกครั้งหนึ่งนัดอีก2อาทิตย์ไปตรวจอ้าวค้างเกิน126อีกแล้วแพทย์ถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน เห็นไหมครับหรือเราจะเจาะแม่นกว่านั้นครับคือค่าน้ำตาลสะสมก็คือฮีโมโกลบิน A1C นะครับถ้าเกิดว่ามากกว่า 6.5 เมื่อไหร่แพทย์ถึงจะวินิจฉัยครับว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วมีภาวะดื้ออินซูลินนี่ครับเพราะฉะนั้นจำดีๆนะจำดีๆไม่ใช่ว่ากินข้าวแล้วเจาะน้ำตาลขึ้นแล้วบอกว่าข้าวไม่ดี เห็นไหมครับต้องอดอาหารก่อนแล้วค่อยไปเจาะ ถ้าน้ำตาลปกติ คุณกินข้าวกินผลไม้ได้สบายใจนะครับคราวนี้คีย์ข้อที่3ครับที่ให้ทุกคนจด เราต้องถามครับว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้น้ำตาลไม่ลงค้างในเลือด คำตอบนั้นก็คือภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองครับ แล้วภาวะดื้ออินซูลินมันเกิดขึ้นยังไงมาตั้งใจฟังกันดีๆนะครับนี่คือเส้นเลือดของเราครับ เส้นเลือดที่ทุกคนเห็นเนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นเส้นเลือดเวลาที่คุณกินอาหารนะครับหมอกำหนดให้ถุงพลาสติกนี้เป็นกระเพาะอาหารของเราแล้วกันนะครับ เวลาที่คุณกินส้มกินส้มเข้าไปนะครับคุณก็เคี้ยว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 ใช่ไหมครับหลังจากนั้นส้มก็ไปอยู่ในกระเพาะอาหาร นะครับคุณก็กินส้มเข้าไปอีกครับ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะครับแล้วส้มก็ไปอยู่ในกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็หลั่งน้ำย่อยออกมาแล้วก็บดส้ม บด หลังจากนั้นโมเลกุลส้มก็เล็กลงเล็กลงนะครับเข้าสู่ลำไส้ของเราแล้วก็ดูดซึมครับ ดูดซึมเข้าไปที่ไหนครับ ที่เส้นเลือดตรงนี้ นะครับ คราวนี้น้ำตาลก็ เข้ามาอยู่ในเส้นเลือดตรงนี้แล้วนะครับเข้ามาตรงเส้นเลือดแล้ว เจาะน้ำตาลน้ำตาลขึ้นไหม ขึ้นสิเพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวกินส้มเข้าไปใช่ไหมเจาะน้ำตาลน้ำตาลก็ต้องขึ้นแต่คราวนี้ครับ น้ำตาลเนี่ย เขาจะไปไหนต่อเขาจะต้องเข้าสู่เซลล์นั่นเองครับอันนี้คือเซลล์นะครับเซลล์นี้ก็จะว่างๆนะครับส้มก็ น้ำตาลก็ลอยมาแล้วนะครับเซลล์เนี่ยก็ อยู่ทุกที่นะครับ คราวนี้เซลล์เราจะต้องกินน้ำตาลตรงนี้เข้าไปปุ๊บน้ำตาลในเลือดถึงจะลด คราวนี้น้ำตาลน่ะมันไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ตามปกติครับ น้ำตาล เวลาจะเข้าสู่เซลล์ต้องมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอินซูลินนั่นเองครับอินซูลินก็หลั่งออกมาครับอินซูลินเปรียบเสมือนพาหนะครับ ใส่น้ำตาลเข้ามาแบบนี้ ปึ๊บนะครับขนส่งน้ำตาล เข้าสู่เซลล์นั่นเองนี่นะครับปึ๊บนี่เข้าสู่เซลล์ มันลำบากเกินไปไหมเนี่ยนะครับ <laughs> พอน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ปุ๊บเนี่ย คุณเจาะเลือดอีกทีนึงเป็นไงครับเจาะเลือดในเจาะน้ำตาลตรงเนี้ยน้ำตาลในเลือดก็ ลดลงไงฮะเพราะว่า สิ่งที่เรากินมันเข้าสู่เซลล์ไปหมดแล้วไปเป็นพลังงานของเราไปเป็นพลังงานสมองเราไปทำให้เรามีแรงแบบนี้ครับนี่คือภาวะปกตินะครับ คราวนี้ภาวะผิดปกติเกิดขึ้นแบบนี้ครับ ฟังดีๆนะภาวะผิดปกติเกิดขึ้นแบบนี้เวลาที่คุณเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวส้มเข้ามาในกระเพาะละ เข้ามาเป็นน้ำตาลปรากฏว่าน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์ไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่มีอินซูลิน แบบนี้เขาถึงเรียกว่าเบาหวานชนิดที่1ครับก็คือขาดอินซูลินนั่นเองตับอ่อนคุณเจ๊งนั่นเองไม่มีอินซูลินมันก็เลยเข้าไม่ได้มันไม่มีพาหนะ อันเนี้ยเพื่อขนส่งน้ำตาลเข้า การรักษาของแพทย์นะครับสำหรับเบาหวานชนิดที่1ที่เขาไม่สร้างอินซูลินเนี่ยก็คือการฉีดอินซูลินเข้าไปในร่างกายครับหลังจากฉีดอินซูลินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ส้มมีพาหนะยังครับ มีพาหนะแล้ว ก็สามารถเข้าสู่เซลล์ได้นี่ไง ปุ๊บ คนไข้เบาหวานชนิดที่1ก็จะอาการดีขึ้นครับ น้ำหนักตัวกลับมาเป็นปกติ น้ำตาลในเลือดลดต่ำลง เพราะเขาขาดอินซูลิน นี่คือเบาหวานชนิดที่1 แต่เบาหวานที่คนทั่วไปเป็น คนไทย 90% เป็น เรียกว่าเบาหวานชนิดที่2ครับ เบาหวานชนิดที่2 เกิดขึ้นแบบนี้ครับ เวลาที่คุณกินอาหารไม่ดีครับ กินอาหารเช่นอาหารไขมันสูง เนื้อสัตว์เยอะ แปรรูปเยอะครับ เขาเนี่ยจะไปอุดตันในเซลล์แบบนี้ ไปอุดตัน อุดตัน อุดตันในเซลล์ ยิ่งกินแบบน้ำมันเยอะๆ ไขมันเยอะๆ เนยเยอะๆ ไปอุดตันแบบนี้ครับ พออุดตันแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น คุณกินส้มเข้ามา กินส้มเข้ามานะ ปั๊บ ส้มก็เข้ามาในหลอดเลือดแล้วนะครับ เข้ามาในหลอดเลือด อินซูลินก็หลั่งออกมาครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว ปึ๊บ แทนที่จะเข้าเซลล์ได้ ส้มกลับเข้าเซลล์ไม่ได้ครับ นี่ครับ เข้าเซลล์ไม่ได้ครับ เพราะมันมีไอเนี่ยอุดตัน น้ำตาลก็เลยค้างในเลือดเยอะ คุณไปเจาะเลือดก็เกิน 126 ไง เจาะน้ำตาลสะสมก็เกิน 6.5 ไง เห็นไหมมันเข้าเซลล์ไม่ได้ เพราะว่ากินอาหารแดงเยอะนั่นเองครับ วันนี้วิธีการแก้ง่ายมากเลยครับ คุณลองเปลี่ยน เมนูผัด เมนูทอดครับ เปลี่ยนออก ไม่ใช้น้ำมัน ส้มเข้ามา เข้าได้ครับ อ๋อ ไม่กินพวกอาหารแปรรูปเลย กินเนื้อสัตว์น้อยลง เปลี่ยนเป็นเห็ด เปลี่ยนเป็นเต้าหู้แบบนี้ครับ พอส้มเข้ามา เข้าเซลล์ได้ แบบนี้ครับ น้ำตาลในเลือดก็ ลดลงนั่นเอง ง่ายไหม นี่ง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายสุดๆนะ คราวนี้ครับ เดี๋ยวหมอแปะลิงก์นี้ไว้ให้ทุกคนใน description ของคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนไปฟังอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมเรากินผลไม้แล้วถึงรักษาเบาหวานได้ ถึงน้ำตาลลดลง จดข้อนี้ครับ มี2อย่างที่ทำให้คุณเป็นเบาหวานและน้ำตาลไม่ลงครับ ข้อแรกเมื่อกี้ก็คือ อาหารสีแดงครับ แล้วก็ข้อที่2คือการไม่ขยับตัว การนั่งนิ่งๆ การไม่ค่อยแอคทีฟ ไม่ลุกขึ้นมาขยับตัวนะครับ ฟังคลิปหมอแบงค์ไม่ยอมลุกขึ้นมาขยับตัวนะครับ เซลล์เขาจะไม่เอาน้ำตาลไปใช้ครับ มันจะค้างในเลือดค้างในเซลล์ แต่ถ้าคุณวันนี้ขยับตัวนะครับ โอ้โห เหนื่อย กล้ามเนื้อได้ใช้ เมื่อยล้า เซลล์เนี่ยก็จะบริโภคน้ำตาล ก็จะเป็นปกตินั่นเองครับ มาดูเคสคนไข้คนนี้ครับ มาปรึกษาหมอแบงค์ เขาเนี่ยน้ำตาลไม่ลงเลย คือกินไม่กินข้าวมาเนี่ย8 ปีด้วยกันนะครับ เพราะถูกสอนมาว่าอย่ากินข้าวอย่ากินผลไม้นะ มะม่วงทุเรียนข้าวไม่เคยถึงกระเพาะเขาเลยครับ8 ปีนี้ แต่น้ำตาลก็ยังอยู่128 เห็นไหมครับ น้ำตาลอยู่128 คอเลสเตอรอลเท่าไหร่ครับ 373 เกือบ 400 LDL 295 แบบนี้ครับ คนไข้คนนี้เขากินคีโตมา 8 ปีนะครับ กินอาหารไขมันสูงเยอะมากๆครับ ผลเลือด หลังจากมาเจอหมอแบงค์ครับ ห่างกันแค่ 1 เดือน หมอแบงค์บอกว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณทำอ่ะ คือการกินคีโตใช่ไหม มันคือการเอาไขมันเนี่ยไปแทรกในเซลล์แบบนี้ ไปแทรกในเซลล์ แล้วคุณตัดแป้ง ตัดข้าว ตัดน้ำตาลใช่ป่ะ พอเจาะน้ำตาลปุ๊บ ก็ดูเหมือนจะดีครับ เพราะว่าตัดแป้งไง แต่สิ่งที่อุดตันในเซลล์ยังอยู่ วันนี้ถ้าคนไข้คนนี้ครับ กลับมากินข้าว สักนิดหนึ่ง กลับมากินมะม่วงสักหน่อยหนึ่ง น้ำตาลพุ่งเลยครับ น้ำตาลพุ่งแบบนี้ เพราะมันเข้าเซลล์ไม่ได้เนี่ย แล้วเขาก็จะโทษว่า โอ้ส้มเนี่ยมันอันตรายนะ กินแล้วน้ำตาลพุ่ง จริงๆแล้วหมอแบงค์แก้เขาแบบนี้ครับ หมอแบงค์บอกเขาว่าลองตั้งใจจริงๆดูสัก1เดือนครับ เอาไอ้ตรงนี้ออก ลดอาหารแดงลง ออกกำลังกายมากขึ้น ขยับตัวมากขึ้น เปลี่ยนเมนูผัดทอดออกให้เป็นต้มนึ่งตุ๋น ลดเนื้อสัตว์ลง ให้กลายเป็นเต้าหู้ เห็ด กินอาหารต้นทางมากขึ้น เอาตรงนี้ออก หลังจากนั้นให้กินข้าว กินผลไม้ได้ เขาก็กิน น้ำตาลก็เข้าสู่แบบนี้ ผลเลือดก็เป็นแบบนี้ครับ น้ำตาลเนี่ย เหลือ 94 คอเลสเตอรอลเหลือ 175 LDL เหลือ 103 ทั้งที่กินส้ม กินข้าว แล้วก็กินพืชมีหัวได้ครับ คุณเลือกแบบไหนครับ ระหว่างแบบซ้ายหรือแบบขวา แบบซ้ายคือ โอ้โห งดอาหารธรรมชาติ แล้วไปกินไขมันเยอะๆ กินอาหารแดงเยอะๆ แล้วผลเลือดเป็นแบบนี้ หรือว่าอยากจะมีความสุขครับ กินข้าว โอ้โห กินกล้วยได้สบายใจนะครับ หน้าร้อนๆ โอ้โห กินมะม่วงหวานๆได้ แล้วผลเลือดเป็นแบบนี้ ถ้าเลือกแบบ ด้านขวานะครับ แบบสีเขียว เราทางเดียวกันครับ เราสายธรรมชาติ แล้วอย่างนี้หมอแบงค์ อาหารสีแดงมันมีอะไรบ้างนะครับ อยากจะไปลุยกันจริงๆแล้ว หมอแบงค์แจกไปเลยครับ ในคลิปนี้ อาหารสีแดง ไม่ห่วงความรู้นะครับ เอาไปเลย โดยการทักไลน์มาที่ @ นะครับ food doctor ตามด้วยหมายเลข1 หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้นะครับ แล้ว พิมพ์คำว่า red นะครับ RED red นะครับ คุณก็จะได้อาหารแดงกลับไปนะครับ ไปดูครับว่าอะไรทำให้คุณเป็นเบาหวานกันแน่ ทำให้คุณเป็นโรคเสื่อม แล้วก็โรคอ้วนกันแน่ มาดูอาจารย์ของหมอแบงค์ท่านนี้ครับ สุดยอดมากๆ ชื่อดร.วอเตอร์เคมเนอร์นะครับ เป็นเจ้าของสูตรที่เรียกว่า Rice Diet ครับ เขาเนี่ยให้คนไข้กินอะไรครับ กินข้าวกับผลไม้ครับ <laughs> เมื่อประมาณ 70 ปีก่อนนะเขาลองเริ่มในคลินิกของเขา กินข้าวกับผลไม้เลยคนไข้ ปรากฏว่านะครับ อันนี้เดือนมกราคม นี่คนไข้แบบอ้วนมากนะครับ หลังจากกินข้าวกับผลไม้ครับ เป็นหลักนะครับ อาหารต้นทางเนี่ย หุ่นเขาเป็นแบบนี้เลยฮะ โหนะครับ นี่คือ medical record จริงของดร. Walter Kemmner นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง เป็นแบบนี้เลยครับ เขาบอกเลยว่าคนไข้ของเขาสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ย มากถึง 64 กิโลนะ โดยเฉลี่ย ทุกคนในคลินิกครับ ที่อ้วนมากๆ มาทำสูตรเนี้ยลดแบบฮวบแบบนี้เลยครับ แล้วก็คนไข้ผู้ชายเป็นแบบนี้ นี่อ้วนมากๆนะ ลดลงมาปกติแบบนี้ ภายในระยะเวลา 10 เดือนเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่เขาได้กลับไปมีของแถมเยอะมากครับ ความดันลดจาก 200 120 เนี่ย เหลือ 130 85 ครับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเบาหวานที่เคยขึ้นตาครับ ที่ต้องไปยิงเลเซอร์ แล้วมีจุดเลือดออกในดวงตาที่หมอเขาต้องไปส่องตาเนี่ย2 ปีเท่านั้นครับ ผ่านไปเนี่ย เส้นเลือดฟื้นฟูครับ กลับมาปกติเห็นได้ชัดครับ นี่เห็นไหมใครบอกว่าเป็นเบาหวานแล้วโรคอ้วนแล้วจะมีอาการแต่แย่ลงไม่จริงครับ ถ้าดูแลตัวเองดีๆครับ ลดยาได้แล้วก็กลับมาฟื้นฟูได้ ที่น่าตกใจฮะ อันนี้คือรูปเอ็กซเรย์ปอด คุณเห็นว่าไอตัวขาวๆตรงกลางเนี่ยคือขนาดของหัวใจนะ ตอนแรกก่อนที่จะมาทำสูตร Rice Diet เนี่ยเขาวัดความยาวของความหนาของหัวใจอะได้ 15.2 เซนครับ หลังจากนั้นครับ พอทำสูตรนี้ไประยะเวลาหนึ่ง ขนาดของหัวใจกลับเหลือแค่ 11.9 เซนครับ หัวใจโตสามารถเล็กลงได้ด้วยครับ ของวอเตอร์เคมเนอร์นะครับด็อกเตอร์ของหมอเนี่ยอาจารย์ของหมอนะครับ มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง คุณลองนึกภาพตามหมอ เวลาที่หลอดเลือดคุณพังหลอดเลือดคุณแข็งแบบนี้ หัวใจคุณทำงานหนักขึ้น หรือว่าทำงานเบาลงครับ พอเส้นเลือดมันตีบใช่ป่ะ หัวใจก็ต้องบีบสู้ เพื่อให้เลือดอ่ะ มันผ่านท่อแคบๆนี้ไปได้ หัวใจคุณทำงานหนักครับ เมื่อหลอดเลือดคุณตีบ พอหัวใจทำงานหนักขึ้นครับ ก็ยิ่งต้องสร้างกล้ามเนื้อมาเพื่อให้หัวใจมันใหญ่แบบนี้ก็เลยเกิดภาวะหัวใจโตในคนไข้ความดันครับ แต่พอทำสูตรนี้เส้นเลือดคุณอ่ะมันกลับมาขยายไงฮะ หรือกลับมามีความยืดหยุ่น หัวใจคุณทำงานเบาลงครับ ไม่ต้องปั๊มแรงอย่างนี้ละ ค่อยๆปั๊มได้ครับ กล้ามเนื้อหัวใจก็เลยเล็กลงนั่นเองครับ สุดยอดไหมอาจารย์หมอแบงค์นะครับ หมอแบงค์ก็เลยถาม คนผู้ฟังนะครับท่านผู้ฟังที่ฟังคลิปนี้อยู่ว่า ใครเคยเห็นคนกินข้าวกับผลไม้บ้างครับกินข้าวกับแตงโมกินข้าวกับมะม่วงแบบนี้ครับใครกินครับ ปู่ย่าตายายของเราใช่ไหม นี่คือภูมิปัญญาของไทยของเราใช่ไหมครับ หมอเคยทำโพลนี้นะครับเราโพสต์ลงไปใน Facebook ถามว่า คนที่กินแบบนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างครับ นักเรียนของหมอแบงค์มาตอบเต็มเลยครับบอกว่าเนี่ยคุณแม่อายุครบ100 ปีแล้ว กินข้าวเหนียวกับมะขามหวานนี่นะครับคุณยายอายุ 89 คุณยายกินแบบนี้มาตลอดเลยค่ะอายุ 87 ปู่ผมเสียตอน 92 คุณแม่อายุ 97 93 ปีอายุ 98 ปีแบบนี้ครับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม แต่ความรู้ยุคปัจจุบันครับเขาโทษว่าข้าวกับผลไม้ทำให้เกิดโรคเบาหวาน ทำให้คุณอ้วน กระตุ้นอินซูลินเห็นปะ แต่ภูมิปัญญาไทยเรานำหน้ามานานแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบสายธรรมชาติอยากกินข้าวได้ตามปกติ กินฟักทองผักมีหัว แครอทเผือกมะม่วงกล้วยผลไม้ที่คุณชอบอะไรก็ได้ที่คุณชอบอะหวานๆนะครับ สูตรนี้เหมาะกับคุณครับ และไม่ใช่แค่จะทำให้น้ำหนักลดนะฮะสุขภาพดีทุกระบบครับเพราะเขาไปแก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่หลอดเลือดของคุณครับหลอดเลือดคุณมันไปทางร่างกายไงพอหลอดเลือดดีปั๊บเนี่ยเห็นปะสมองก็ได้รับเลือดได้รับออกซิเจนตาที่เคย เป็นโรคเบาหวานขึ้นตาก็ดีขึ้นไตก็เลยกลับมาคุณก็เลยเห็นรีวิวนักเรียนหมอแบงค์เต็มไปหมดเลยครับที่โรคทุกอย่างเนี่ยกลับมาดีขึ้นจากการปรับมาเป็นสูตรอาหารต้นทาง สรุปนะครับสรุป ข้อแรกวันนี้นะ กินอาหารธรรมชาติ น้ำตาลขึ้นเนี่ย เป็นภาวะปกติหรือผิดปกติครับตอบหมอแบงค์นะครับ เป็นภาวะปกติครับ กินส้ม ยังไงน้ำตาลก็ต้องขึ้นแต่น้ำตาลจะลดลงเมื่อเซลล์คุณบริโภคเข้าไปแล้ว นี่คือภาวะปกติไม่ใช่ผิดปกตินะครับ แล้วอะไรครับที่ทำให้น้ำตาลไม่ลง อะไรทำให้น้ำตาลไม่ลง ภาวะดื้ออินซูลินครับเซลล์ของคุณถูกอุดด้วย อาหารแดงครับอาหารมันๆนะครับนี่อุด ทำให้น้ำตาลไม่ลงครับส้มก็เลยค้างในเลือดเข้าสู่เซลล์ไม่ได้นั่นเองครับก็เวลาเจาะน้ำตาลออกมาก็น้ำตาลสูงเห็นไหมถ้าแก้ที่ปลายเหตุก็จะต้องตัดส้มออกอย่ากินส้มนะน้ำตาลจะได้ลดแต่สูตรหมอแบงค์แก้ที่ต้นเหตุไงฮะ เอาส่วนที่มันอุดออก เราก็เลยกินส้มได้อย่างสบายใจครับ นี่คือ แก้ที่ต้นเหตุ คุณสามารถเลือกได้ครับ สมัยก่อนหมอแบงก์ก็แก้ปลายเหตุเหมือนกัน พอไอ้นี่มันอุดใช่ไหมอุดคนไข้อยู่หมอแบงก์ก็สั่งตัดข้าวตัดผลไม้ฟึบเจาะน้ำตาลมา น้ำตาลปกติไงครับ แต่ว่าคอเลสเตอรอล LDL ของคนไข้สูง ภาวะดื้ออินซูลินยังเหลืออยู่ ถ้ากลับมากินผลไม้ปุ๊บโอ้โหเด้งเลยฮะ เพราะมันเข้าเซลล์ไม่ได้ วันนี้เรากลับมาแก้ที่ต้นเหตุกันนะครับ การวินิจฉัยเบาหวานครับ เจาะเลือดตอนไหนครับ เจาะเลือดตอนหลังกินข้าวทันทีกินผลไม้ทันทีไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่มีหมอคนไหนทำแบบนั้นครับ เขาต้องให้อดอาหารก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเจาะวันรุ่งขึ้น ถ้าเกิน 126 แปลว่า น้ำตาลค้างในเลือดไงครับ ถ้าน้ำตาลสะสมเกิน 6.5 น้ำตาลค้างในเลือดครับ ก็จึงเป็นเบาหวาน แต่ถ้าวันนี้เราอดอาหารไปแล้ว แล้วมาเจาะน้ำตาลไม่เกิน 100 นะครับ ปลายนิ้วไม่เกิน 100 คุณไม่เป็นเบาหวานนะครับ ไม่มีภาวะดื้ออินซูลิน คราวนี้ภาวะดื้ออินซูลิน เกิดขึ้นจาก 2 อย่างนี้ด้วยกันครับ ก็คืออะไรครับ อาหารแดงและการไม่ขยับตัวนั่นเองครับ เมื่อคุณเอาอาหารแดงออกเซลล์คุณรับน้ำตาลได้ เห็นไหม เมื่อคุณออกกำลังกายเยอะๆ active นะครับ ฟังคลิปหมอแบงค์แล้วลุกขึ้นมาขยับ คุณกำลังดีท็อกเซลล์ของคุณออกแบบนี้ น้ำตาลคุณจะบริโภคได้ตามปกติครับ นะครับ ให้มีทัศนคติที่ดีต่ออาหารธรรมชาติ วันนี้นะครับ สมองของคุณเนี่ยต้องการน้ำตาลครับ เขากินน้ำตาลเป็นหลักนะครับ คุณไม่สามารถทำให้สมอง ขาดน้ำตาลได้เลยอะ แม้ว่าคุณจะอดคาร์โบไฮเดรตแบบเข้าใกล้ศูนย์มากๆนะ ตับของคุณยังไงก็ต้องสร้างน้ำตาลขึ้นมาให้สมองกินครับ ยังไงสมองก็ต้องการน้ำตาล ไม่สามารถขาดน้ำตาลได้เลยสักวินาทีเดียวครับ นี่คือความจริงของร่างกายของคุณ คราวนี้หมอแบงค์ กินอะไรดีนะครับ สูตรนี้มีความสุขมากๆนะครับ ให้ติดตามช่องนี้ครับ ครัว food doctor นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามแสนกว่าคนแล้วนะครับ หมอแจกสูตรไปเลยฟรีๆ เป็นเมนูอาหารไทยให้ทำง่ายๆกว่า 100 เมนูแล้วนะครับ ก็ไปขอขอบคุณแอดมินที่ทำเพจนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นน้องของหมอเองนะครับ น้องที่เขาเรียนในคลาสของหมอแล้วประทับใจมากๆ อยากมาทำงานนะครับ หมอก็เลยให้เขาเนี่ยมาช่วยทำงานนะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสนับสนุน food doctor เนี่ย หมอก็เอามาแบ่งปันกับน้องคนที่ทำงานให้กับสังคมทำงานให้กับ food doctor นี่แหละครับ เพราะนั้นทุกการกดไลค์ของคุณนะครับ ทุกการคอมเมนต์ของคุณเนี่ย จะทำให้ ความรู้แบบนี้กระจายไปได้มากยิ่งขึ้นในประเทศไทยนะครับ และถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหมอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ ผอมทันทีสุขภาพดี 100% ครับ ราคา 369 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ไลน์เดิมได้เลย แล้วก็ ต้องการหนังสือนะครับ คลิกเลย แต่ถ้าใครนะครับ อยากเลิกสับสนและ เรื่องโภชนาการนะครับ ได้ยินมาจากหลายสถาบันเหลือเกิน คนนู้นพูดแบบนี้ คนนี้พูดแบบนั้น งงไปหมด อยากจะ มีความรู้ด้านอาหารจริงๆแบบเชิงลึก เป็นหมออาหารให้กับตัวเองได้ หมอจึงทำคลาสเรียนนี้ให้กับทุกคนครับ Food Doctor Online Master Class นะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนเรียนกับคุณแล้วนะครับ เกือบ 10,000 คนแล้วนะครับ โปรโมชั่นนี้ยังอยู่นะครับ กระซิบอยู่นะครับ ก็ทักไลน์ไปที่ ไลน์เดิมนะครับ @food doctor ตามด้วยหมายเลข1วันนี้เข้ามาเป็นส่วนร่วมทำให้ ประเทศของเราดีขึ้นกันครับ ถ้าเรามีความรู้ เราสามารถไปสอนคนที่เขาไม่มีความรู้เท่าเราได้ครับ และเมื่อทุกคนเป็นหมออาหาร เราไปสอนกันคนละนิดคนละหน่อยครับ ค่าใช้จ่ายที่เราต้องไปจ่ายกับยาต่างประเทศ ยาฝรั่ง ค่าส่วนหัวใจ ค่ายาเบาหวาน แบบนี้ครับ จะลดลง เหล่านั้นเนี่ยคือภาษีของคุณทุกคนนะครับ วันนี้เราจ่ายภาษีกับค่ารักษาพยาบาลอะ ปีหนึ่งอะหลายหมื่นล้านนะออกไปจากนอกประเทศแบบนี้แต่ถ้าวันนี้ทุกคนมีความรู้มากินอาหารธรรมชาติ สนับสนุนเกษตรกรไทยให้ผลิตอาหารดีๆให้กับคนไทยนะครับ เขาก็ยิ่งมีรายได้จริงป่ะเกษตรกรจะยิ่งมีรายได้เขาก็ยิ่งผลิตอาหารดีๆให้คุณกินครับ โรคทุกอย่างก็จะลดลง ภาษีก็จะตกอยู่กับลูกหลานของพวกเรามากขึ้นครับเกษตรกรก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนมากินอาหารต้นทางด้วยกันนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านของหมอแบงค์นะครับถ้าวันนี้ไม่มีอาจารย์ท่านเหล่านี้ จะไม่มีหมอแบงค์ในวันนี้และไม่มีคลิปนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หมอแบงค์ด้วยนะครับเป็นการขอบคุณอาจารย์ของหมอแบงค์ด้วยนะครับ คราวนี้ครับ ถ้าคุณอยากสุขภาพดีหมอทิ้งท้ายไว้แบบนี้นี่คือคำพูดของดร.ไมเคิล พอลแลนด์นะครับ Eat food not too much mostly plants ครับ กินอาหารไม่มากเกินไป เน้นพืชเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วคุณจะสุขภาพแข็งแรง อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor